ประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ต นอกจากจะถือศีลกินเจ ถือศีลห้ารักษาจิตใจให้บริสุทธิ์แล้ว ที่นี่จะมีการทำพิธีที่ไม่เหมือนที่อื่นๆ ด้วย ยกตัวอย่างพิธีสำคัญที่สุดก็คือการยกเสาเทวดาในเย็นวันแรกก่อนเริ่มเทศกาล โดยจะจุดตะเกียงไว้บนยอดเสารวมทั้งสิ้น 9 ดวง และต้องจุดไว้ตลอดทั้ง 9 วันจนกว่าพิธีจะเสร็จสิ้น พิธีสำคัญแรกก็คือการแห่พระรอบเมือง อันเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาลเจ้า ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาอย่างช้านาน โดยจะมีขบวนม้าทรง ซึ่งจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ถือศีลกินผัก ตามความเชื่อที่ว่า กิ้วอ๋องไตเต จะเป็นผู้รับเคราะห์แทน เมื่อเชิญเทพประทับร่างแล้ว ม้าทรงจะเริ่มใช้อาวุธหรือวัตถุมีคมนานาชนิด ทิ่มแทงทะลุกระพุ้งแก้มของตนเอง ตามความเชื่อที่ว่าเป็นการทรมานร่างกายแทนพี่น้องชาวภูเก็ตนั่นเอง ก่อนคืนสุดท้ายของเทศกาลจะมีพิธีสำคัญที่เรียกว่าโก๊ยห่าน เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ที่จะทำหลังจากพิธีลุยไฟ โดยการตัดกระดาษเป็นรูปหุ่นหญิงชาย พร้อมกับเขียนชื่อตัวเอง รวมทั้งวันเดือนปีเกิดไว้ จากนั้นต้องเดินข้ามสะพานให้บรรดาม้าทรงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และประทับตราสัญลักษณ์หลังเสื้อสีขาวเป็นอันเสร็จพิธี จนถึงวันสุดท้ายก็จะมีพิธีส่งพระเป็นขบวนแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าหลายๆ แห่งในเมืองภูเก็ต ไปจบที่บริเวณชายหาดแหลมสะพานหิน เป็นการส่งองค์ประธานในพิธีกิ้วอ๋องไตเต กลับสู่สรวงสวรรค์ พอตกกลางดึกจะเป็นช่วงเวลาที่ม้าทรงทั้งหลายจะแสดงอภินิหารเป็นการปิดท้ายเทศกาล โดยให้ผู้ร่วมงานจุดประทัดและพลุไฟเข้าใส่ขบวนม้าทรง และพี่เลี้ยงหามเกี้ยวรูปพระอันเป็นที่ประทับขององค์กิ้วอ๋องไตเต ส่วนผู้คนที่ถือศีลจะตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้าน แล้วจุดประทัดต้อนรับตลอดสองข้างทาง